ที่กู
กูจะเด็กว่ะแมทธิวกูจะเด็ก
ดีใจด้วย
ได้ยินไหม
สเกลเนี่ยนะ
โหลได้ยินไหมเนี่ย
อ่า
มันพูดอะไรนะกูไม่ได้ยิน
ได้ยินครับพี่โอ้โหพูดซ้ำจัง
กูปิดเปิด
มองในแง่ดีเว้ยอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้แม่งก็เสียงเด็ก
เด็กเหอะไหม
ไม่เด็กเลย
อายุอาจจะประมาณ
อีกแล้ว
เด็กผู้ชาย
อะไรประมาณเนี้ย
เดี๋ยวกูจะลาดให้แม่งไม่เกิดเลย
เสียงเด็กผู้ชาย
ถามดูดิถามดูดิ
น้องไม่ไปใคร
อายุเท่าไหร่อะ
น้องไม่ไปเขาดาวเหรอครับชักว่าวเป็นยังครับ
เจอเด็กว่ะ
ไม่ <laughs> เป็นไรเราสามารถด่าได้เว้ย
น้อง น้อง ดอนอนได้แล้วนะ
น้อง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 อ้าวไอ้เหี้ยคลิปไม่ฟังเลยเป็นไงล่ะกูอัดคลิปอยู่นะ
นั่นไง เฮ้ยถ้าเขาออกขวด
อุ่นเหรอล่ะสเกลเนี่ย
สเกลออฟ
เอาไฟกูไปกินเอาไฟกูไปกิน เอ้ยเกมกูหน้าตาเหมือนคีไหม
กูไม่ได้คลิปเว้ย
ไม่กูอะ
โอ้ เมื่อกี้ใส่คีบเลยเหรอ
ดูข้างๆกูดิ
กูกูไม่ได้กูไม่ได้คลิป ดีนายดีนายแมทบุกกี้ดีนาย
อาจจะคิวคี
ดีนายเพื่อนกูทำไม
เอ้ยกูวางคอเลยเว้ยเออบอกกี้
ใช้กระทาไฟเหมือนกัน
ไอ้ดิ้นกูไหมเนี่ย
ไม่ได้ยินมั้งไอสัตว์เอ้ยมึงขี้อยู่ใช่ไหมแมทธิว
วางคอ ไม่ถึงกูจะวางคอโอเคนะแค่นี้แหละ
เออบาย
ลาก่อนนะแมทธิวซาราเฮโวไอนี่อิไตอิคือคิมุจิ
อ้ออ้อ
เฮ้ย ได้โดนแน่ สเกา
สเกล
ว่าสเกายังโดนขัง
สเกลอยู่ไหนอะ
สเกลทำไมมึงเอาวินวอล์กมาวะ
มึงไม่อัพวาดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
สเกลเอาวาดด้วย
เฮ้ยพี่แกเอาหูวินวอล์กเล่นเลยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ป้อมเห็นน่ะ
โอ้สเกลแทนเรานี่โอ้โหสบายดีภาษาลาว
โง่ รู้ว่า
โลโลโล
สบายดี
แพ้แน่นอนครั้งนี้
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวกูจะออกซาเวตเมกกูจะแครี่
เย่ <laughs> อย่านะเว้ย
เดี๋ยวเจอไพโลแครี่เว้ย
มึงแครี่นี่ไปตายไป Happy New Year everyone wish you all the best in this new year
เฮ้ยพิมพ์หา G จี เอ็ม ตรงนั้นกูจะเขียวเขียว fuck you
<laughs> เดี๋ยวดูนะเว้ยกูจะเขียนเป็นภาษาไทย ธงประเทศไทยนี่ว่ายังไงนะ
ฮะ
วันไง
ตัวอะไรวะ
วันไงเจอ จี เอ็ม
อะไรอะไรคุยถอกอะ
กูชอบท่าฟินิกซ์เอาไว้ลาด
โอ้โห
อุ้ยสเกล
เยส เอา เก่งไปละ
ทำไม
professional เกินละ
โอ้ย
คือพี่แกเดินมาปุ๊บ
มึงมึงไม่ให้กูลาดหน่อยฟินิกซ์กำลังจะเข้าเข้าที่เลยอะ
แบบพี่แกเดินมาเฉาะ
แบบพี่แกเขาชิลเหลือเกินอ่ะฟอร์สเกนถ้ากูถ้ากูจัดมึงต้องจัดกับกูเอ้ยกูต้องจัดกับกูนะเว้ยแจนดาวิน
นิ่งๆเลยแบบ
โอ้โหแม่งพูดตรงๆขอลาด
ของร้าน
ใครกังนำวะ
เอ่อ มีใครอยากเอาเฮดบ้างไหม
กู มันขอ
เร็ววิ่ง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 เอาหัวโหนกดีมาก
เฮ้ยฟอนทูมี่แรมเพจเหรอวะ กูเพิ่งเห็นนะเนี่ย
มันไม่ที่ดิมึงไม่เห็นอ่ะเฮ้ยมัน
เอาดิ
เฮ้ย
วิ่งมาแล้วอยู่นิ่งๆโอ้มึงจะทำให้มันเห็นทำไมอ่ะ
เฮ้ยแหลกว่ะแหลกว่ะ ปิงเยอะ ปิงเยอะ
มึงตามมาสิชิด
โอ้ปิงสี่ร้อยสี่สิบสามเฮีย
ตามมาสิชิดมึงไม่สวยแน่
เกาเฉาะดิครับรออะไรอ่ะ
โอ้เฉียด
โอปะกังนั่งตาย
กังนำสายโอบ
โอ โอปกำลังตายโอ้โอ้โอ้
ไพโลตันไพโลตันไพโลตัน
บริษัท เอานี่ไปกิน
เย่กังน้ำสาย
นั่นไง
กำลังใจ
กำลังจะตาย
คือสเกลทำอะไร
สเกลนั่งกำดออยู่
สเกลทำอะไร
สเกลนั่งกำดออยู่กูว่า ฝึกชักว่าว
เออสเกลสะเทือนถึงรูขุมขน
สเกลฝึก
พอรู้แล้วทำไมสเกลอยู่ข้างล่าง
อ๋อสเกลเก่งไงสเกลเริ่มอยู่ข้างล่าง
สเกลแม่งเด็กอ่ะ
เก่งเกิน
เด็กจะชัดเลย
เด็กฟังกังนำ
มันฟังการนำเหรอ
แต่เราไม่ว่าครับ เพราะเราทุกคนเคยผ่านช่วงเวลาเด็กมาก่อนนะ
เออแต่ก็ไม่หมอย
นึกถึงนึกถึงเวลาเยาว์วัยตอนกูยังหนุ่มๆ
ตอนมึงกำลังหมอยติดแม่
ตัด แบดเวิร์ดไม่ดี
เฮ้ยสเกลเก็บอินพิซิโบ
เก็บทำไม
ฮัลโหลฮัลโหล
แต่กลัว
เก็บทำไมวะ
อ๋อวิ่งหนีทำไมอ่ะอ๋อ
สเกลโหดเกิน
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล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 
ฮัลโหล โหลพ่อง
อย่าไปตอบมันเดี๋ยวมันก็เงียบเอง
เฮ้ย เดี๋ยวกูภาษาจีนออกนะเว้ย เช่าหนีมา
ชอบหนีมา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห ดงตีน
ฮัลโหล
โอ้ตอนขู่ครับ
ฮัลโหล
ดงตีนมาดิ
ฮัลโหล
กูได้ยินครับ กูได้ยิน กูได้ยิน
เออทำไมคุณต้องฆ่าตัวตายเพื่อให้ผมได้กินเลยครับมันไม่จำเป็น
คือสเกลทำอะไรสองรอบอะนะไปปักหวาดทำไมตรงนั้นวะ
ตรงไหน
เดี๋ยวกูจะเอาภาษาจีนมาพิมพ์เล่มนะเว้ย เช่าหนีมาวอไอ้หนีอีไตโยคิมุจิ
แต่เขาปักหวาดเหรอ
เห็นมันเมื่อกี้สเกลปักหวาดตรงหน้าป้อมเลย
ปักหวาดได้โหดสัตว์เลย
ก็เขาเขาเขาอยากให้ป้อมหวาดไง
โทษนะเว้ย แหลกแหลกแหลก
นั่น
โอ้ปิงเก้าเก้าเก้าโหลดหด
จะโดน
โอ้อ่าอ่าพ่อมึงอะทำไมคลิปไม่
ปิงเก้าเก้าเก้าแหลกแหลกแหลกโทษโทษ
เราคลิปเรา
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ่า กูได้ยินครับ
ตรงยัง
กูมิสแวงแห่ง wANGYou เอนเตอร์เทนเมนต์นะเว้ยแหลกว่ะ
ถ้าแม่งพิมพ์อีกรอบนึงหุบปากอีสัส
โอ้โหอาจจะบืดจะบินจะบินบินเนี่ยจะปุงกับเบิดเบิด เกียจะนะ
มึงจะเปิดทำเผือกอะไร
คือเพลงโคตรเก่าเลยอะ
อยากจะนอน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 ว่าบื้อว่าบื้อว่า
โคตร
คือเพลง
กินแต่แกแต่บื้อกันร้องไงวะ
ร้องไม่เคยเป็นไม่เคยคิดจะร้อง
สี่ปห้าปหกอะ
ชักว่าวกันเนาะ เย้เย้โหเพลงแม่งมันสัสๆเลยโหเก่ามันเก่าแท้เรา
กูจำไม่ได้เพลงนี้มันอยู่ในพาโรดี้อะไรทำให้ติดสมองกูเลย
ปิงสลองปิงกันเพลงอะไรวะ อ่าขอนึกก่อนแกแต่ตุ้งดูตุ้งติง
โอ้พระเจ้า เดี๋ยวเหอะสเกลถ้ามึงเปิดต่อไปกูจะใช้ใช้แอนติโชว์
อันติคีปอ่ะสัตว์อย่านะเว้ย
ไม่เดี๋ยวกูจะคนเด็กคีป แต่ตอนนั้นที่กูเล่นเป็ดอ่ะ
เฮ้ย สเกลแม่งใบ้ร้านไม่เป็น
วิ่งมาเก่งนี้อยากคีตุ้ม ถึงกับงงแม่งปากหวาดฟ้า
มันหวาดวะ หวาดแดงก็เห็นไหมฮะ โอเค
โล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 มาโลมาโล
รอทำไมกูเก็บเลย
มึงพิมพ์วิ่งเล่น เลิก
เดี๋ยวมึงดูนะเว้ย
วิ่งหาก็สิมาหาก็สิสัตว์มา แต่ที่ชุมนุมก็ปากหน่อย
สเกลหวาดใบไปปะเนี่ย
อย่าให้กูต้อง
สเกลจัดหวาดงามๆให้หน่อยดิจัดหวาดหน่อย
ตายตาย เก่า
โอ้โห กูไม่ได้ <laughs> เสียใจนะเนี่ยอย่างเงี้ย เฮียเตอร์ต่อเลยเฮียเตอร์บวก บวกเลยบวกเลยกูรัดเอง
ไอ้เกม เกมมึงเป็นคนพรรคไหน
เฮ้ย
พักเพื่อไทยก็ได้วะ
เสรีไทยอะ
เสียที่ไทยจะเล่นเหรอ
เอาว่าล่ะ
สเก็ตมาเก็บมาสเก็ตมาเก็บมา
กูกลมลิงนี่สัตว์
โคตรแหลกเลย
ไอ้กูมีตังสองพันตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
หืม ไอพวกไอพวกรวยไม่รู้ตัวก็แง่คุณตันแจกให้อะดิ
ไอ้กูนึกได้ ไอ้ HON ไอ้เกมแบบ HON ในไอโฟนแม่ง
เดี๋ยวโดนซูมเดี๋ยวโดนซูม
ของของอย่างวิงโบแม่งราคาแค่สามพัน
ชื่อเกมว่า Order Chaos ใช่ป่ะ
ฮีโร่ออเดอร์เคออส
อ๋อโดนกูสวยหาแล้วไงมึงซูมอะไรอ่ะ
ลมลมมันลมมันอู้
เรา
ตาย
โอ้คิมูจิ
เพื่อเพื่อส่งเสริมส่งเสริมความตายของ
เออเออเอาเข้าไป
จานาวิน กูเห็นมึงโดนร้านแล้วกูเสียใจว่ะ สกาววานหน่อยดีมองไม่เห็นเลย
คือ
ข้างข้างข้าง
หวาดเนินดีสัส
ฮะ
คือต้องว่า
มันรู้วิธีหวาดปะ
หวาดเป็นหรือเปล่าเหอะเล่นเป็นหรือเปล่าอย่างนี้ป่ะ
<laughs> ชักว่าวเป็นยัง
แม่งหวาด
<laughs>
โอ้แม่งเอ้ย
โอ้เกือบแล้ว
กูเป่าลาดนะ
เจ๊ถามเนี่ยมันต้องเปิดขนาดนั้นเลยเหรอ
ลอง
ไม่รู้อ่ะกูต้องการคิวเพื่อเกิดเอาไว้
โอ้โหสับรอง
เยส เยสอีสัตว์
<laughs> โบกี้ได้วะ
กับบุ้มบิด
ลาดแม่ง
เยี่ย พีเดเตอร์ไม่ได้แดก
กูต้องการเกิด
คืออาทิตย์ห้าแล้วอะ
<laughs> พีเดเตอร์
สลักนายพีเตอร์สลังเฮโอ
เออเข้าไปทำไมวะ
แมทธิวไม่อยู่แล้วอ่าอิสัตว์
บายบาย
อิสัตว์
ตาย
เฮ้ย พวกเลือดเต็มนี่ไปไหนกันหมดนะ
อ๋อวันตะกี้กลับบ้านไง
มานาคนก็เหลือนะไม่ไม่ต้องเอามาเป็นข้ออ้างเลย
ธรรมดาวันตะกี้มันไม่
ผมมาหมดครับ
วันตะกี้ผม
รู้ไอ้เกมอะ
<laughs> กูตี
เลือดเต็มมานาครึ่งหลอด
กูตีคลิปอยู่
ทุเล่อะไรสัส
กูไม่ได้คลิปขอได้คลิปสิบตัวหลังปีใหม่
งั้นเดี๋ยวกูจะลาลามึงด้วยแอนตี้กูอะ
กูขอโทษ I love you อย่าล้าเลย
อาคีป
<laughs> มึงอย่ามึงรวยขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้สสเกล มึงมึงมึงใช้พลังอำนาจสูงการซูมของมึงซูมใส่คีปเนี่ยนะ
<laughs> อำนาจมึง
นัดเดียวตายอยู่แล้วกูรู้แต่มึงมึงไม่จำเป็น เห็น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 เมื่อกี้แม่งเป็นเป็นมงอยู่ข้างบนบนหัวคีปแล้วมันก็แคนเซิลไป
มึง อุ้ยร้านแม่งโอ้ยร้านไม่ทันเลยไอ้เซ็งอุ้ยโดนบุกกี้ตาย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 ไม่ตายวะ
เอามาไล เอ้ยครั้งนี้กูพูดแอมมาไลแล้วกูรอดแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่กูจะตายทันทีหลังกูพูด
ไอ้อะไรวะโหกะวาดไปแล้วไอ้เฮียตีกูทำไม
ไงเพื่อน ซบรอ
อ้าวบูเชีย
โอ้สาราแล้วเนี่ย
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
กูไม่ช่วยกูวิ่งอะเว้ย
ตู้ รอกูไม่มานานหมด
เออสเกลอะไร
เฮ้ยสกาวมึงแบบ โอ้โห
เอาไม้ดิโบเก้
เฮโลเฮโล เฮโล
ฮะเฮโล
โดนหน้ามึงอะ
เฮโล
เขียนออกใหม่
เกมเหรอ <laughs> เฮโลมารู้จักปะ
เออเข้าไปเข้าไปเอาเอา เอา
อ้าวมันเรียกมึงว่าเฮโลอ่ะบอกกี้
เขียนออกมา ฮัลโหลมึงโกไฮ
เฮโล
รออยู่หน้าป้อม
เอา
มันพูดอะไรนะ
ลอย
มันบอกให้ไปรอหน้าป้อม
ลอยหน้าป้อม
มันบอกสลังเฮโยกับมึงอ่ะ I love you
เออเออเจริญ อาทิตย์เจ็ดอืมเจริญ
โตสิครับโตเพื่อชีวิต
ของกู
อาทิตย์แปดเออ เอาเข้าไป
อุ้ยแต่
I love you
โอ้ไอ้
บึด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 จะแตมจะเจ้าไม่พูดยังไงก็ไม่ใช่หัวใจนี่เมอีกาโดโอ้โหได้แล้วเป็นไงล่ะเสียใจวะดีใจวะป้อง
โอ้ โอ้อุจจาระนะ
เอ้ยไม่ได้พูดผิดแจนนาวิน
มาแกมาวิ่งมาวิ่งมาแวะ
น่าภูมิใจจริงตัวแรก
วิ่งมาแวะมาวิ่งมาแวะมาวิ่งมาแวะมาวิ่ง
เด็กยิด
เฮโลช่วยเฮโลช่วย
มาแวะ โอ้ ไม่ตีจังโก ไปไกลเพื่อนกูเลยถึงกูจะเกลียดมันก็ตาม
ไม่เป็นไรเว้ยกูเตรียมตัวรัดเต็มที่กูรักกูรักการรัด
ตามอ่ะ
โดนอันตีแม่งเลย
โอ๊ยแม่งมันกันกูอ้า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 
ลาก่อนเพื่อนเพื่อน
อี
อ้าว <laughs>
อ๋อ สเกลซีเรียส กูมีตังค์อยู่สองพัน อีกแล้ว
คืองงมากคือสเกลทำอะไร
มันถ้าเป็นกูกูจะตอบว่าอะไรรู้ป่ะแจน
เพเตอร์เพเตอร์
เออเออเออเจริญเจริญ เอามา
เรียกชื่อ
แล้วย่อย
ออกมาสิพี่
ล้างเข้าไปขนาดนั้นยังยังมาพูดอีกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยนั่นไง
แจนมาวินมาแวะ
เฮ้ยดีเจนไม่รู้เก็บแล้ว
อย่าเพิ่งเก็บแจนอย่าเพิ่งเก็บมันเก็บใส่ขวดมันเก็บใส่ขวด
เพเตอร์เก็บรูน
กูจะไม่เก็บรูนนะเว้ยกูจะตีทิ้ง <laughs>
<laughs>
โอ้ทัน
ไอ้เหี้ยตีไม่ทันโอ้โหว่าจะกินตีให้แม่งกดขวดหมดก่อน
กูกำลังจะตีเลย แต่แต่กูกูรอให้มึงตอบ
ใครเปิดเพลง
เอามาใส่เพื่อนกูสิเอามาใส่เพื่อน
เฮ้ย เปิดให้เลย
เอาป้อมหน่อย
แทงให้กูหน่อยแทงให้กูหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องสนเลย <laughs> ไม่ต้องสนเพชรเอาป้อมดีกว่า
เพียเตอร์ช่างแม่งตายไป
ได้เงินเยอะกว่า ซับเหรอ
โหโบกี้มึงน่าเกลียดสัสๆอ่ะ
กูตัน กูจะพามึงไปตายด้วย ตายตายก่อน
อ่ะ อ่ะอย่าย่อยอย่าย่อยสลายกูกูยังไม่อยากตายกูยังไม่มีเมียอย่าเพิ่ง
โอ้โอ้จากแอด โอ้จากแอดรอดด้วยทำได้ไงอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเมียนะโอ้โหสัตว์มึง รับไม่ได้ดิ
ไปลงเลยป้อมเลย
ไอเกม โดนจากแอดมึงรอดได้ไง
ไอชิบหาย แหลกว่ะเมื่อกี้โทษโทษ
หายไปขนาดแล้ว อ๋อ รอ
ดูพีเตอร์เราจะ
โอ้โห
โอ้เย่
จะเยอะไปไหนอะ
ก็แค่ skill เหลือ
โหพูดหมั่นไส้มาก skill เหลือหือน่าหมั่นไส้เหี้ยเลย
เฮ้ย damage damage มาเอ้ย Predator หยุดก่อนหยุดก่อน นั่นแหละ
แจนมาวินมาแวะ
มาวิ่งมาเว้ย <laughs> อ้าวกูไม่คิวอ่ะ
กูเตรียมตัว enjoy เต็มที่
เออช่วยแล้วช่วยแล้ว
เอ๊ะกูหายตัวอยู่มึงเห็นกูเปล่า
ถ้ามันเห็น
เขาจะออกอะไรวะน่ะ เขาจะออกอะไรวะ
ออกเกมมั้ง
เฮ้ยเขาจะออกอะไรอะวินวอล์กเหรอ
<laughs> ออกวินวอลนี่กูด่าเลย
เอารู้แล้วรู้แล้ว
รอรูนทำไมวะไอ้เหี้ยรูนกูเก็บไปแล้ว
ไป เห็นมากูจะออกสุดยอดแห่งอาวุธแล้ว
อะไรรอแองเกอร์
อ่ะแอฟาโคเด็กเลเวลไฟ
<laughs> กูเกลียดคำนั้น
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูจะออกได้แล้วเกมไม่ต้องห่วง ซับรอ โอ้โนซับรอ
อ่า you fuck that shit
โตมันซีสเกา หัวควาย
ลาก่อนเว้ย
โอ้โห ตบดีๆไม่เอา
ไอ้ร้านไม่ทันว่ะ
มันซูมเลย
โอ้โหแตะคีบ
อ้าวได้ว่ะเป็นไงล่ะ <laughs> เพราะนี่ไงมันแมงแมงซิงแมงซิง
ฮัลโหลปลุกเลยป่ะ
ฮัลโหลอ่ะกูต้องตอบมันเป็นภาษาฝรั่งเศสไหมบ่องชู หม่องชื้อแม่มึงมีชู้มึงรู้ไหม
วิ่งวิ่งโปรเซเกน เอ๊ะโปรเซเกนวิ่ง จะกลับ
แชมเปี้ยนเนี่ย เออมังกรโหดอะ
อลังการงานสร้างเลยอ่ะ ก็เขาเอฟเฟกต์
โอ้โห
ไงเพื่อน
กูควรได้สิ
โอ้ยละลา ดัก
กูควรได้สิ
Run for my life
อ่า
เฮ้ยกูเก่งเว้ยกูลาละชิง ฟังจากเสียงนี่พีเดเตอร์บวกใช่ไหม
ฮะ
ครับ
ยังไม่ตายเว้ย
เกมพูดดิ I'm alive
อาอะไร โอ้โหเลือดกูเหลือสามสิบสุดยอดกูยังไม่
Hello hello
I have a codex level one one
มึงโคเด็กจริงอ่ะ
เพียเตอร์ตามมา
ดูตัวกูสิ
สัตว์กูเกลียดมึง
เดี๋ยวกูจะออกรีสกิลด้วย เพื่อความมันของชาวโลก อ่าหายไปไม่ช้านี้ได้ไงอ้า
ยูเอสเป
โอ้ มึงออกรีสกิลใช่ไหมเนี่ย
ไอศาสตร์
มี double damage
ถึงกับดองเลยทีอย่างนั้นเนี่ย
แรกว่ะ
ต้องคลี่เลย
เราทำการหยุดเวลาจากที่ด้วยการ
เฮ้ย เฮ้ย
อติแม่งอติแม่งอติแม่ง ถึงอติไปกูก็ยังไม่ได้ไอ้เฮียนะน่าไอ้เฮียสกาวพ่อมึงตายเหรอฮะ อ้าวอาบอะไร sorry กูขอโทษกูขอโทษกูตายแล้วเย้
You're not alive อ๋อนั่นอะไรแยกมัน เฮ้ย โคตรจะซ่อนเลย
พี่พี่แจนมาวินพี่พี่แจนมาวินมาแวะเราโหดเหลือเกิน
แต่จะตบ สักหน่อยมันเสือกเอาไปอีก
พี่แจนมาวินมาแวะเราโหดโหดอ่ะ
แก
เล่นอยู่
เกิดแล้วเกิดแล้ว
เล่น
มันบอกเลยนะ
เกิดแล้วเกิดแล้วกูไม่เกิด
เล่นกับเพื่อน ไม่รู้ล่ะ
ให้คลิปกูหน่อยสิ กูงอนไอ้เหี้ย
สเกลมึง
ไม่วะฮะ
ยูเบกเลเวลสามมึงจะ ไม่เลยก่อนนะผมมันจะออกคอนตันอยู่เหรอ
อ้าว
เฮลโล
ช่างแม่งรีบๆเอมเว้ยกูหมั่นไส้
วะฮะ
เออแล้วกูไม่ ให้คิวหรอก
กูไม่ยอมให้ตัวไหนได้คิวเยอะกว่ากูไอ้เหี้ยกูโคตรเซ็ง แต่ขอตัวนี้สักตัวใช่ไหม ไอ้เฮียแจนาวินเกือบแล้วมันเกือบตายแล้วนะมึง
ดีมาก
ไอ้เหี้ยโอ้สุขสันต์ปีใหม่ครับสวัสดี
ไม่แหลก เฮ้ย
กูจะ